คุณอยู่กับเพจผม คุณก็จะได้ความรู้ใหม่ๆแต่มันต้องเป็นความรู้ที่จับต้องได้นะ นะครับฉะนั้นการที่ผมนำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่คุณเคยสงสัย มันจะหายสงสัย ผมต้องบอกแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยผมเสีย งบประมาณไปไม่รู้เท่าไหร่ จริงๆ อ่า นะครับ คุณจะได้ไม่โดนหลอกให้ซื้อพระเก๊ไงผมบอกเลยนี่ผมห่วงมาก อ่า ใช่นะครับก็คือเขาต้องเขาเขาก็ ต้องทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ง่ายที่เขามีอุปกรณ์มีเครื่องมือนั่นแหละ นะครับผมจะบอกบอกกับเพื่อนแบบนี้ว่า บางคนไม่รู้จัก ผม น้องที่เข้ามาเล่นพระใหม่อย่าว่าแต่ผมเลย บางคนนายกสมาคมยังไม่รู้จักเลย อ่ะพูดจริงไหมแจ๊ค คนที่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆเนี่ย เดินสนามเนี่ยยังไม่รู้จักเลยว่าเซียนดังๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ไม่แปลก อ่าแต่วัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะจะฝากให้คิดไว้ว่า ทำไมวงการนี้มีอะไรต้องใส่กันต้องด่ากันต้องทะเลาะกันทำไมใครเป็นคนปลูกฝัง ให้วัฒนธรรมเล่นพระมันเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้เลยว่าวัฒนธรรมการเล่นพระที่มีความสุขของเราเมื่อสิบกว่าปีก่อนไปไหนนะแจ๊คนะ คือมารยาทในการเล่นพระต้องเกรงใจ หรือว่าสมัยนี้มันไม่ได้โดนตบโดนเตะกันจริงๆมันมันอ่อนไม้อ่อนมือหรือไง นะครับอืม ครับใช่ไหมฮะผมจึงบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยการเล่นพระมันจะมีมารยาท มีกติกา มีอะไรที่มันฝึกให้คนเล่นพระเป็นจริงๆผมต้องบอกแบบนี้ เขาไม่มาด่ากันอ๋อสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลเว้ย
อืมไม่มีโทรศัพท์
มันไม่มีเฟซบุ๊ก มันก็เลยไม่เกิดการที่แบบจะด่าอะไรก็ได้ลงมาใน เฟซบุ๊ก แบบนี้
อืม
อ่าผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
ลองไปได้หรอนะว่าตบนะสั้น
อ่า นะ ฉะนั้นผมจึงบอกว่า อยากจะฝากว่าวัฒนธรรมการเถียงกันเนี่ยมีมากี่เคสแล้ว ได้อะไรไหม เรารวยขึ้นหรือเปล่าเราฉลาดขึ้นไหมมีแต่เรามีศัตรูเพิ่ม ถูกไหมครับ เราอย่าตกไปเป็นเหยื่อของไอ้พวกอยู่ในมุมมืดเพราะไอ้พวกในมุมมืดเนี่ยมันอยากให้วงการพระเครื่องสับสน เพื่อจะเข้าไปติดกับดักเขา อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้โจมตีอะไรตรงไหนเลยบางครั้ง อ่า นะครับคนที่ทำเพื่อความถูกต้องก็มีที่ทำเพื่อผลประโยชน์ก็มีผมยกตัวอย่างอย่างใบเซอร์ คุณคิดว่าถ้าพระเครื่องทุกคนดูแท้ได้หมดจะมีใครไปออกใบเซอร์ไหม ผมถามว่าถ้าทุกคนดูพระเป็น จะต้องมีใครพึ่งใบเซอร์ไหม คนที่ไม่รู้เรื่องพระ จึงพึ่งใบเซอร์ แล้วคุณคิดว่าการที่เขาจะได้ยอดออกใบเซอร์เยอะๆเนี่ยพระเครื่องมันต้องชัดเจนหรือไม่ชัดเจน เขาก็ต้องทำให้คนกลัวเยอะๆจึงจะไปออกใบเซอร์ คุณนึกภาพออกไหม เขาต้องทำให้คนกลัวเยอะๆเขาจึงจะไปออกใบเซอร์กับเขาถ้าคนทุกคนดูพระเป็นหมด คุณจะออกไหมใบเซอร์ โลกของวงการพระเครื่องยี่สิบปีของผมเนี่ย มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ มันมันเปลี่ยนไปในทางที่ คนเอาพระใส่กระเป๋ากางเกงคนเห็นพระแค่เป็นสิ่งของคนไม่อยากแขวนพระแต่อยากได้พระแล้วขายได้ต่างกันหมดแล้วอะแจ็ค แล้วแล้วถ้าคุณไม่ปลูกฝังให้คนขายให้คนแขวนพระ แล้วสุดท้ายจะเหลือคนซื้อพระไหมเมื่อไม่เหลือคนซื้อพระ แล้ววงการพระมันจะเหลือไหมเซียนมาขายกันเองได้เหรอ ฉะนั้นผมจึงบอกเลย นะครับ คืออะไรอย่างน้อยๆเนี่ย พระมีใบเซอร์ก็ขายได้ไงให้พระเก๊มีใบเซอร์ก็ขายได้ไง ฉะนั้นใบเซอร์มันช่วยทั้งการได้ตังจากคนที่เอาพระไปเซอร์กะว่าเซอร์แล้วมีใบเซอร์มันจะเป็นสมบัติให้ลูกหลานชั่วกับชั่วกันผิดครับ ใบเซอร์เนี่ยคุณเซอร์มาสิบปีไอปีที่สิบเอ็ดเก๊ ใบแรกที่ออกมาสิบปีเสียตังไปนั้นก็ไม่มีความหมาย มีใบเซอร์แล้วขายได้พระมันเก๊ให้คุณมีใบเซอร์สิบใบ ก็ไม่มีใครซื้อก็ขายไม่ได้ ผมต้องบอกก่อน ใบเซอร์ มันไม่มีค่าเท่าใบรับประกันเจ้าของร้านหรอกครับ ใบรับประกันพระของเจ้าของร้านเนี่ย มันมีผลทางกฎหมาย แต่การที่คุณซื้อพระขอใบเซอร์หลังใบเซอร์เขาเขียนแล้วว่าไม่รับผิดชอบตามกฎหมาย ฉะนั้นคุณคืนเจ้าของพระเจ้าของพระก็จะบอกว่ามีใบเซอร์แล้วไง เก๊ยังไงล่ะผมไม่รับคืนแล้วกันคืนยากไปอีกถูกปะแต่ถ้ามีใบ นะของเจ้าของร้านเนี่ยมันเป็นผลรับประกันกันตามกฎหมายคุณเห็นไหม ฉะนั้นใบเซอร์เนี่ย ถ้าคุณ ได้พระอยากได้ใบเซอร์ที่มันเป็นมือที่สามอยู่ส่วนกลางเนี่ย คุณเคลียร์ยาก มากขึ้นไปอีกนะ ผมอยากให้คุณคิดดีๆนะว่าตอนนี้ เราได้เข้าใจอะไรมันเขาสอนให้คนโง่แล้วคิดได้มิติเดียวอ่ะ คุณลองคิดมิติที่เก้าขึ้นไปอีก สรุปทั้งหมดทั้งมวล คุณดูพระเป็นเอง คุณจะ เล่นพระได้อย่างสบายใจที่สุด คนรู้ถ้าเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ย คนไม่รู้จะโดนหลอกคนรู้จะเป็นคนหลอกคนอื่น คุณอยากจะเป็นคนรู้ หรือเป็นคนไม่รู้ล่ะ สิ่งที่ผมทำเนี่ยทำให้คุณเป็นคนรู้ นะเรื่องสำนักใบเซอร์สำนักที่เขาอยากจะออกเพื่อความชัดเจนจริงๆมันก็มีสำนักที่ออกอย่างที่ผมบอกมันก็มีคุณอย่าไปเหมารวม อ่าฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้คนดูพระเป็นเยอะๆที่ผมพูดทุกอย่างเหมือนผมทำไมนะมาทำอะไรแบบนี้ผมอยากให้คุณดูพระเป็นผมเล่นพระกับคนเล่นพระเป็นน่ะมันสนุกไง
อืมใช่ถูกต้อง
ทุกวันนี้ที่มันปั่นป่วนคือซื้อพระก็ไม่รู้คนนั้นสวดแท้คนนี้สวดเก๊
แกว่ง
ไม่สบายใจไปออกใบออกมาสามสำนักก็ยังจับต้องไม่ได้ขายทิ้งขาดทุน เชี่ย กูจะเล่นมายังไงวะ อยากจะเล่นพระก่อนจะเข้าเล่นพระมันบอกว่าดีเข้ามาเสร็จซื้อปุ๊บคนนั้นดูเก๊คนนี้ดูแท้บอกให้กูไปออกบัตรออกออกบัตรหนึ่งก็ยังมีคนบอกสำนักนี้เชื่อไม่ได้กูไปออกอีกสำนักหนึ่งเสียตังค์อีกอ้าวก็ยังบอกว่าเชื่อไม่ได้ไอ้นั่นก็บอกบัตรสำนักนี้ใช้ได้ไอ้นี่ก็บอกบัตรสำนักนั้นใช้ไม่ได้เออ สุดท้ายเบื่อกูขายทิ้งดีกว่าขายทิ้งหักเปอร์เซ็นต์กูอีกเชี่ยกูเล่นกูจะเล่นทำไม คุณนึกออกป่ะแล้วไอ้ไอ้เส้นทางซ้ำซากเนี่ยมันจะเกิดไปอีกเท่าไหร่ อ่ามันจะเกิดไปอีกเท่าไหร่ คนออกใบเซอร์ได้ตังค์ คนขายพระเอากลับไปคืน นะครับมีใบเซอร์ไม่รับคืนก็ได้หรือจะถ้าถ้าจะต้องยอมคุกเข่ามาคืนจริงๆก็หักแม่งครึ่งหนึ่งไปเลยเออถ้าขายพระแค่หักเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ได้แล้วพระเก๊ไม่มีต้นทุนเออนะครับพระเก๊สองพันขายแสนหนึ่งหักห้าหมื่นโอ้โหสบาย
อืม
คุณเคยคุณเคยมองไอ้เส้นทางอุบาทแบบนี้มั้งไหม เห็นปะ แล้วสุดท้ายใครจะอยากเล่นพระแล้ววงการพระเครื่องที่ผมรักมันจะคงอยู่ไหมมันไม่อยู่หรอก นะครับอ่ะ ถ้าคุณดูพระเป็นการจะดูพระเป็นมันต้องรู้กรรมวิธีการผลิตอย่างเดียว
อืม
ถ้าคุณรู้กรรมวิธีการผลิตพระแท้กรรมวิธีการผลิตพระเก๊คุณก็จะยิ่งสุดยอด อ่านะใช่ครับ ผมจะทำให้คุณเล่นพระได้ ไม่ใช่แค่ได้เล่นพระ ได้เล่นพระซื้อกล้องจ่ายตังค์ซื้อพระก็ได้เล่นละ แต่พระเกหรือเปล่าไม่รู้มีกล้องก็ส่องพระไม่เป็น แต่ถ้าเล่นได้ต้องดูแท้ได้ กล้าไปถึงการซื้อขายได้นั่นแหละครับอ่า โอเคมา อืมรู้เรื่องคือผมไม่อยาก แต่งเสริมเติมแต่งอะไรมากพูดตรงๆให้ผมพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม อ่ะใครมีอะไรสงสัยพิมพ์มาก่อนที่ผมจะถามว่าถุงนี้เมื่อกี้กว่าแล้วนะแสนห้า
อืม
แสนห้ามีใครซื้อไหมถุงนี้
มันน่าจะมีฟุกฟุกไส้ของ
นะครับ อ่ะอย่างนี้อย่างเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคุณเห็นหน้าพระผมก็จะมีเรื่องพูดให้คุณฟังอีก พระบางอย่างเว้ยแจ็ค มึงคิดว่าพระครูสอนมักกะสันเนี่ยดีไหม
อืม ไอ้ พระพุทธสอนพระชัยเออ
พระชัยอ่ะ อ่ะมึงว่าปู่แหวนนี่เก่งไหม
เก่ง
อ่ะมึงว่าพ่อขอมนี่เก่งไหม
ก็เก่ง
มึงว่าพระครูลืม
วัดอรุณ
วัดอรุณเก่งไหม
ก็เก่งอยู่
แต่ทุกวันเนี้ยพระเหล่านี้เซียนบอกไม่แพง เชี่ยเสื้อเซียน
จริงๆเขาแฝงแล้วนะครับจริงๆวิธีวิธีวิธีดีด้วยนะ
คือคือคือมึงเข้าใจไหมว่า ผมบอกว่าพระสำหรับผมที่ผมจะแขวนเนี่ยเสกเลิกอะไร หลวงพ่อที่เสกเก่งไหม สร้างพศอะไรเก่าหรือไม่เก่า
เออ
อ่านี่คือสิ่งที่ผมจะจ่ายตังค์ซื้อ แต่อย่างพระบางอย่างหิ้วไปถามบอกถามเซียนเซียนบอกแบบนี้ไม่เล่นเชื่อคุณเชื่อคุณเชื่อเซียนอะ
ก็คือ
แล้วคุณไปแขวนพระที่เป็นลูกศิษย์ไปแขวนพระที่สร้างเยอะไปแขวนพระบางองค์นะประธานการสร้างปราชิกด้วยแต่บอกแบบนี้เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
อืม
ผมโคตรงงอ่ะ จริงๆทุกวันนี้เซียนบอกแบบนี้ไม่เล่นแบบนี้ไม่แพง เราไม่แขวนเลย
จริงๆพระที่
เราไม่สนใจเฮ้ย
คือจะไปจ้องแฝงแต่พระที่หลักๆมันก็หายาก
ผมแขวนเหรียญยันสามดวงพุทธาลัยแล้วก็เหรียญมหาละรวยของวัดถ้ำขุนแผนครับอ่าอันนี้เป็นพระที่นะฮะหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนทำให้ผม เห็นปะ ฉะนั้น เราพลาดพระดีๆไปเท่าไหร่แล้ว แล้วเราเอาตังค์ไปซื้อพระ ที่เก็บแล้วลงเก็บแล้วราคาผันผวนแขวนแล้วก็ยังถูกยิงตายแขวนไปก็ไม่รวยจริงเนี่ยไปเท่าไหร่แล้ว คุณคิดดิ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าวันเนี้ย โอ้ยโอ๊ตแม่งมันเอาพระที่ไม่เล่นขึ้นมาเล่นกัน
ก็ถูก
ผมอยากจะบอกว่าไอ้คำว่าไม่เล่นเนี่ย ตอนนั้นพระครูสอนห้าร้อย ตั้งแต่เหรียญหลักแสนทุกวันนี้แจกฟรี
เออ
อันนั้นน่ะเล่นถูกแต่ไอ้ทุกวันนี้ที่ขายกันหลักแสนนั่นคือไม่เล่นของจริงนะ คุณเข้าใจป่ะ อ่าแต่วันเนี้ย ก็ยังบอกไงอะไรที่หายากๆอ่ะมันไม่พอทำกำไรมันไม่รวย เอาอะไรที่หาง่ายๆมาสร้างกระแสเล่นกันมันรวยเร็ว อ่าหรือหาไม่ได้ทำเก๊มาเล่นสักรุ่นหนึ่งรวยเร็วดี คุณเห็นป่ะแต่เราเป็นคนแขวน คุณแขวนพระเพราะอะไรล่ะคุณแขวนพระเพราะคุณอยากได้พลังวิเศษจากพระใช่ปะล่ะ ฉะนั้น อย่างพระครูสอนอย่างจุฬามณีนาฏศรีหนังนางอย่างพ่อหม่นคลองสิบสองอย่าง นะ
ถูกเพราะ
พระชัย ถูกป่ะ
อืม
โอ้โหชนะสงครามพิธีปลุกเสกอลังการงานสร้างเนี่ย ไอ้ที่แพงอะอะไรการันตีว่าดีแต่ไอ้ที่รู้ประวัติทะลุปุโป่งว่าดีเซียนบอกไม่แพงเราไม่แขวนโอ้โห ผมบอกมัน
คือคำว่าไม่แพงกับคำว่า จะเปรียบเทียบไงจริงๆอะ
คือถามแล้วหลานว่าพี่ทำไมไม่แพงไม่รู้เขาไม่เล่นกันขนาดมันบอกไม่รู้ยังเชื่อมันอีก
ซื้อ เออ
โอ้ผมบอกว่าวงการนี้มันมันมันไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะ วงการพระเครื่องที่ผมรักมันต้องยังคงอยู่มันต้องไม่ถูกทำลายโดยไอ้ประเภทที่เรียกว่าเออทำอะไรก็ได้ให้กูได้ตังค์เนี้ยแล้วทำลายวงการพระอันนี้มันไม่ถูกคือคนทำเก๊นะมันคิดทำมานานแล้วแหละ คือการทำเก๊ก็เอาสิ่งที่ตัวเองมีอะ
อืม
แค่นั้นเองฉะนั้นพระผงอะจึงทำเก๊ได้เพราะอะไร เพราะมันสามารถถอดได้บล็อกพระหล่อเนี่ยทำหุ่นเทียนเองได้อ่าแต่ว่าพระหล่อสมัยก่อนก็เก๊ยากเพราะหล่อมาเมื่อไหร่ก็ระเบิดเพราะว่าไม่รู้ว่ามันต้องเผาเบ้าให้มัน
อืม ให้มันร้อนให้มัน
อ่ามันเป็นสูตรเฉพาะฉะนั้นการเก๊สมัยก่อนเก๊แกะใหม่ ย้ำไม่ใช่แกะบล็อกใหม่แกะเหรียญใหม่